บาบาเบลลี่
สวัสดีครับ ช่อง
บาบาเบลลี
มิลลี่วันนี้นะครับเราจะมาแกะกล่องสุ่มกล่องจุ่มกันอีกแล้วครับ
่
มีอะไรบ้างเดี๋ยวดูก่อนนะครับนี่เขาเรียกว่าดอกไม้ของคิมมอนพี่เพื่อนเพื่อนดูข้างหลังนะครับข้างหลังเนี่ยมันจะมีให้ดูนะครับว่ามีสีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น Skullpanda นะครับผมนี่ครับเห็นไหมครับ Skull นะครับสองกล่องเลยครับผมแล้วก็อันนี้
มีเจ็ดตัว ขอโทษนะ
Baby Three นะครับกล่องสีส้มนะครับข้างล่างเป็นอย่างนี้เลยนี่ข้างล่างเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหมครับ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 
ขอดูหน่อย
และข้างล่างอีกสามเนี่ยข้างล่างอีกสามเนี่ยเพิ่งมาวันนี้เพิ่งมาวันนี้เลยไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันแน่ไม่รู้ว่าคืออะไรเริ่มจากอะไรก่อนดีครับ
อันนี้
ดอกไม้คิมมอนเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เรามาเริ่มที่ดอกไม้คิมมอนกันเลยนะครับอันนี้ไม่เคยแกะเหมือนกันนะเป็นยังไง
เก็บตรงนี้
เออแกะตรงนี้เหรอ มันมีกลิ่นไหม
มีกลิ่น
มีกลิ่นเหรอขอดมกลิ่น นี่ไม่ออกเฮ้ย มีนิดนึงแต่ว่าจางๆมันน่าจะอยู่ในกล่องนะห่อ
กินกินมันเหมือนดอกไม้ชาเลยอะ
แต่ละแต่ละสีมันกลิ่นจะเหมือนกันไหม
ไม่รู้ มันไม่เคยแกะ
สีอะไร เอาสีอะไร
อยากอยากได้สีสีเขียว
สีเขียวเหรอทำสีอะไร
กินสีนี้
ทำสีชมพู
ถ้าไม่ได้ตัวสีเขียวก็เป็นสี
นะครับ ที่จะออกแล้วนะครับ แทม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 เอ้าการ์ดหลุดออกมาก่อนสีสีเหลืองครับสีเหลืองนะครับนี่เลยสีเหลือง
แต่
พี่เพื่อนดูหน้าน้องดิพี่เพื่อนเพื่อนดูหน่อยพี่เพื่อนเพื่อนดูหน่อย โอ้โหดูหน้าน้องนี่การ์ดเป็นอย่างนี้นะการ์ดเป็นอย่างนี้เลยนะครับโอ้ดูหน้าน้องดิเห็นไหม
ป๊าป๊ามันเหมือนพ่อจะชอบเพชรเลย
ต้นกระบองเพชร
ต้นต้นกระบองเพชรเหรอ
ใช่
อ่ะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรมันมันแปลว่ามันเหมือนต้นทานตะวันนะ
ไม่
มีกลิ่นนิดนึง มีมีกลิ่นหอมหอมนิดนึง
ไม่เหมือนกระทาเลยอ่ะ
ให้ให้ให้เพื่อนๆดูด้วยครับให้เพื่อนๆดูด้วย
ไม่เหมือนอะไร อะไรรถเพลเลย
อืมเหมือนไม้ร้องเพลงด้วยเออเมื่อกี้บอกเหมือนต้นกระบองเพชรตอนนี้เหมือนไม้ร้องเพลงแล้วนะครับต่อไปจะเหมือนอะไรครับ เหมือนอะไร
เหมือน เหมือนต้นกระเพลเนี่ย
อ๋อต้นกระบองเพชรที่แบบทำไงอ๋อ น้องบองเหรอเหมือนน้องบองเหรอ
ใช่น้องเบอร์
โอ้นี่ ดูหน้าตาน้องนะครับดูแก้วดูดูดวงตาเขาดิเขาแบบแวววาวมากเลย
ดวงตาเขาเป็นแก้ว
ใช่
ดวงตาเขาเป็นแก้วแล้วต้อง
เป็นแก้วแวววาวมาก
แล้วข้างในมันก็จะเป็นแบบว่าที่ป้องกันให้มันไม่มีรอยอ่ะ
นะครับ โอ้เนี่ยน่ารักมากเลยนะคิ้วสีอะไรคิ้วสีอะไรพี่เบอร์
คิ้วสีฟ้า
คิ้วสีฟ้านะครับผม
อันนี้ก็มีความสดใสอยู่นะ
แก้มด้วยใช่มีความไม่สดใสใช่ไหม
ใช่
โอ้โห นี่น้องบอกอย่างนี้ ดึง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 นี่เขาเรียกว่าอะไรดอกไม้คิมมอนใช่ไหมครับนี่นะครับ อันแรกที่เราเปิดได้มานะครับดอกไม้คิมมอนเป็นสีเหลืองนะครับเราไปตัวต่อไปเลยนะครับกล่องต่อไปกันเลยนะครับตัวต่อไปนะครับ
เนี่ยสีเหลือง
เกือบเกือบแล้วครับมีกล่องสีเขียวกับกล่องสีดำเนาะเพื่อนดูก่อนนะครับว่ากล่องสีเขียวเนี่ยนี่นะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้นะ ทั้งหมดมีให้ในคอลเลกชันเขาจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ สิบสองตัวนะครับแล้วก็มี secret หนึ่งตัวมันจะเป็นสิบสามตัวพี่เพร์ลให้ให้เพื่อนดูด้วยครับเหมือนกันเลยใช่ไหมครับพี่เพร์ลกี่ตัวครับ สิบสองเหมือนกันเลย สิบสองแล้วก็มี secret หนึ่งนะครับ
ใช่
นี่
แล้วก็มันก็รวมเป็นสิบสาม
อ่าทีนี้เราเล็งไว้ก่อนพี่เพร์ลเล็งไว้ก่อนพี่เพร์ลชอบตัวไหนพามเล็งไว้ก่อนพามชอบตัวไหนพามสีเขียวนี่นะครับน้องพามอยากได้ตัวนี้นะครับตัวนี้ ตัวนี้นะ
อืมได้สีเขีย
เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องพามจะได้ตามที่น้องพามตั้งใจ
ว
แล้วอยากได้
หรือเปล่านะครับ
น้องพายอยากน้องพายอยากได้ตัวไหน
พี่เพร์ลอยากได้ตัวไหนครับ
อันนี้
อยากได้ตัวไหนนะตัวนั้นเหรอ
อยากได้ตัวนี้
สีดำอะเนาะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะที่กล่องใครก่อนดีไปชุบเลยไปชุบยิงยาวปกไปยิงชุบ อ่า น้องพามชนะน้องพามก่อนโอเค น้องเพร์ลหลบป๊าป๊าก่อนครับน้องเพร์ลหลบป๊าป๊าก่อนนะครับ
ป๊าป๊า
ครับ
น้องเพิ่งรู้ว่าตรงเนี้ยมันก็มีอันนี้เหมือนกัน
อ่ามาแล้วมาแล้ว กล่องแรกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวป๊าจะเป็นคนเปิดตรงนี้ให้นะป๊าเป็นคนเปิดตรงนี้ให้แล้วแกะมาแล้วป๊าป๊าจะให้พามเป็นคนหยิบน้องพามหยิบห่อขึ้นมาก่อนครับน้องพามหยิบห่อขึ้นมาเลย
ว่ามัน
เดี๋ยวก่อน
เจอการ์ดอ่ะ
การ์ดอยู่นี่การ์ดอยู่นี่อ่ะอันนี้อันนี้ตัวอยู่นี่นะครับตัวอยู่นี่ ปึ๊บเสียได้เสียอะไรครับเพื่อนๆดูหน่อยให้เพื่อนๆดูหน่อย
เฮ้ย
ตัวไหน
ไอ้นี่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 ตัวนี้ตัวนี้
อ๋อตัวที่สิบสองเลยนะครับนี่ น้องพามได้ตัวที่สิบสองเลยเนี่ยตัวที่สิบสองเลยที่เจ็ดสิบสามพามได้สิบสองนะครับอันนี้น่าจะเป็นฐานฐานที่เราไว้ตั้งนะครับโอเค
ฉันชอบ ฉันชอบอ่ะ
เดี๋ยวป๊าแกะให้เลยนะ
มันชอบอ่ะ
พามชอบพามชอบใช่ไหม
มาขาจับแล้วก็ยกขึ้นมานะ
อู้พาม น่ารักมาก น้องพามน่ารักมากเลยอ่ะให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ
ขอดูหางหน่อย
ดูนะครับ โอ้โห
ไอ้ผมยาว
นี่ให้เพื่อนๆดูหน่อย
ผมเขายาว
เพื่อนๆดูก่อนให้เพื่อนๆดูก่อนครับให้เพื่อนๆดูก่อนเป็นไงบ้างครับ อันนี้ป๊าป๊าไม่รู้ว่า
อันนี้เอาไว้ใส่ตรงตาใส่ตรงตาเห็นไหมเนี่ย
อ๋อปิดครึ่งนึงอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่ปิดครึ่งนึง
ครับปิดครึ่งนึงแบบนี้ครับ
ขอดูหน่อยกดดูหน่อย
อ่ะ
ขอดูหน่อย
โอ้
หัวสวยอ่ะ
เออมันแบบว่าเงาเงานะครับป๊าป๊าว่ามันวิบวับวิบวับนะครับ
ใช่
ป๊าป๊าให้เพื่อนๆดูใกล้ๆได้ไหมครับ ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะครับนี่อย่างนี้เลยอ่ะหันการ์ดให้เพื่อนๆดูหน่อยหันภาพหันการ์ดให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ นี่แบบนี้เลยเห็นไหมเหมือนในการ์ดเลยเขาจะแยกมาสองชิ้นนะครับมีชิ้นนี้กับชิ้นนี้นะครับอันนี้เป็นกล่องของพี่เพร์ลนะครับ
ไม่มีอะไรตัดให้ รู้ว่าพี่เบิร์ดได้สีอะไรก็ไม่รู้ บอกว่าพี่เบิร์ดได้ตัว secret ตัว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 นี้มันมีสี ตัว secret ตัว secret ตัว secret ป้าเมื่อกี้ว่าพี่เบิร์ดได้ตัว secret แน่ ช่วยไหม ช่วยไหม
โอเค อ่าแกะแล้วนะครับเดี๋ยวป๊าป๊าจะให้พี่เพร์ลเป็นคนหยิบออกมาก่อนนะครับพี่เพร์ลดึงตัวมาก่อน อ่าพี่เพร์ลดึงตัวมาก่อนครับและในเนี้ยจะเป็นการ์ดอยู่นะครับ อ่าพี่เพอพี่เพอหลับตาพี่เพอหลับตาเอาพี่เพอหยิบการ์ดอย่าเพิ่งลืมตานะอย่าเพิ่งลืมตานะอ่าโอเค
ทุกคนบอกหน่อยว่าได้การ์ดอะไร
อ่าพี่เพื่อนพี่เพื่อนอ่ะอ่ะพี่เพื่อนว่าเป็นตัวอะไรครับเป็นตัวอะไรครับอ่าพี่เพอพร้อมไหมหนึ่ง สองพี่เพอพร้อมไหมครับพร้อมนะครับอ่ะนะ หนึ่ง สองพร้อมนะครับ เปิดนะครับผม โอ้เฮ้ยพี่เพอน่ารักอ่ะ น่ารักน่ารักน่ารัก อ่าเอาให้ไปเพื่อนๆดูเลยครับ อุ้ยน่ารักอ่ะ โอ้ยตั้งได้ด้วยอ่ะ
ตั้งได้นะเขาขอตั้งได้
พี่เพอมันเป็นแบบว่ามันเป็นโต๊ะเหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรโต๊ะพี่เพอมันเป็นเหมือนโต๊ะไม้เลยใช่ไหม
โต๊ะ ใช่โต๊ะไม้แล้วก็เขาก็หักแล้วมัน
อืม อ่า
โอ๊ยหล่น
อันนี้ของน้องพาม
ทุกคนบอกช่วยบอกหน่อยว่าอันนี้มันคืออะไร
อ่าเห็นไหมครับ นี่ โอ้โห ทั้งสองตัวเนี่ยป้าว่าสวยนะ
ป๊าอันนี้มันเหมือนอะไรก็ไม่รู้มันขยับได้ด้วย
นะ อ๋อมาขยับไปด้วยโอ้โห เราไปตัวต่อไปกันเลยนะครับกล่องต่อไปกันเลยนะครับมาครับตัวต่อไปเลยครับ
เบบี้
เพื่อนๆดูนะครับว่าเป็นวิธีอย่างนี้นะครับทั้งหมดมีแปดแล้วก็มี
อ๋อเหรอป๊าป๊า
secret หนึ่งนะครับผม
เขาบอกว่า
มัน
เหมือนเดิม
ให้ลองพูดว่าไม่อยากได้ตัวไหน มันจะได้ตัวนั้น
ไม่อยากได้ตัวไหนไม่อยากได้ secret
ให้พูดว่าไม่อยากได้ตัวไหน เราจะได้ตัวนั้น
นะ น้องเพร์ลบอกว่าน้องเพร์ลไม่อยากได้ secret คือเพร์ลอยากได้เพร์ลอยากได้ secret ใช่ไหมครับเพร์ลต้องพูดว่าเพร์ลไม่อยากได้แล้วเพร์ลจะได้ อ่ะ
ไม่อยากได้ตัวนี้กับตัวนี้
อ่าโอเคน้องทาม น้องทามตัวไหนครับอ่าตัวนี้นะครับน้องทามตัวนี้นะครับนี่
เริ่มกันเลย
อ่า โอเคนะครับป้าแกะแล้วนะครับแกะจากก้นกล่องก่อน
ตัวแรก ป๊า
ก้นกล่อง
ป๊า
กล่องของค่ายอื่นที่กล่องใหญ่ๆประมาณนี้นะที่เราแกะมานะแกะง่ายมากโอเค
ป๊า ป๊า เอาสลิงขึ้นมาก่อนนะ
ลุ้นอะไรก่อนดี
การ์ด
ลุ้นการ์ดก่อนเลยเหรอ เอางั้นเลยเหรอมาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่าให้สัมผัสก่อนให้สัมผัสก่อน
คือจัง
นะครับ
รู้รู้สึกว่ามันจะ
เอ้ย
อ่า
มีตาสองเวอร์ชันคือตาโกรธกับตากิ้ง
ตาโกรธไงตาโกรธไง
อืม
อืมตากิ้งไง อ่า อ่าพร้อมไหมพร้อมไหมเดี๋ยวป้าฉีกนะครับป้าฉีกซองเลยปุ๊บ อ่ะป้าปิดไปนิดนึง
ได้ตัวอะไรได้ตัวอะไรเอ่ยใช่
อ่ะ เราจะให้เพื่อนๆดูก่อนไหมว่ามันคือสีอะไร เพื่อนๆช่วยบอกด้วยนะครับว่าสีอะไรนะ
คอมเมนต์มาได้ด้านล่าง
บอกใช่บอกบอกเพื่อนน้องพามนะครับสีอะไร
โอ้โห
คอมเมนต์มาได้ด้านล่างนะคะ
แม่บอกว่าโอ้โห
เป็นหนึ่งในสีที่มีคนจิ้ม
เอาเอามือก่อนมือก่อนมือจับจับก่อน กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเอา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 เพอมือล้วงก่อนเพอมือล้วงก่อน ป้าขอลงเลย โอ้ นะ หนึ่ง
สอง
สองสามเปร่งสีฟ้าครับโอ้
ตัวสีเขียวหรือเปล่า
สีฟ้าเมื่อกี้สีที่น้องพามจิ้ม
ใช่แล้ว
เฮ้ยตากิ้ง
ใช่ไหม โอ
เป็นหนึ่งใน
เฮ้ย
้
สีที่มีคนจิ้ม
ตามันกิ้งได้ด้วย
โอ้ยตากิ้ง
แสดงว่าเราได้รุ่นตากิ้ง
โอ้ที่แม่บอกว่าตากิ้ง
ป้านี่มันเป็นช้างน้องได้ช้าง
มาได้นี่ นี่ นี่นะครับตามันจะแบบกิ้งซ้ายกิ้งขวาได้อย่างนี้เลยทั้งสองข้างนะครับ
ป้าป้าป้าชอบอ่ะ
อ่า เนี่ยคือน้องพามจิ้มตัวนี้เลยมันคือตัวช้างน้องพาม เนี่ยหูช้างหางช้างนี่ครับ
น้องพานจิ้มตัวนี้
ใช่น้องพามจิ้มตัวสีฟ้าอ่ะ
นี่ทำไมชอบอ่ะ
เป็นไง
ชอบไหม
ชอบไหมครับ
ชอบอ่ะชอบ
ชอบเหรอพามชอบเหรอครับโอ้โห นี่นะครับเราก็ได้เป็นตัวสีฟ้ามานะครับเป็นตัวต่อไปกันเลยนะครั
ชอบอ่ะ
บต่อไปนะครับนี่เลยเราก็จะมาแกะกล่องสดๆตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างเพราะว่าเราจำไม่ได้ใช่ไหมครับเราเริ่มจากกล่องนี้เลยนะครับอันนี้คือกล่อง Pop Mart เลยสั่งมาจาก Official Pop Mart นะครับเราเราจุ่มมาจาก Pop Mart เลยนะครับไม่รู้ว่าคืออะไรนะ แต่ว่าทำไมกล่องมันสวยจังเลยอ่ะเป็นกล่องแพ็กเกจสี่เหลี่ยมมาเลย
มัน
โอ้คืออะไร
เฮ้ย
โอ้มันคืออะไรครับ
เมื่อกี้น้องเห็นหน้าแล้ว
มันคืออะไรครับ อ่ะมันคืออะไรครับ
มันเป็นสายสายลุง
ฮะอะไรคือสายรุ้ง
มันเป็นสายลุง
rainbow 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 rainbow
คุณคนจะสายลุง
พวงกุญแจสายรุ้งเหรอโอ้นี่ไงนี่ไง
สายลุง
Cheer Up Baby เหรอนี่ครับเขาแพ็กเกจมาอย่างนี้มันเป็นกล่องมาเลยนะครับ
ไม่ใช่
อุ้ยพี่มา
บาบครับ
เนี่ย
บาบครับ
เออ
บาบครับใช่ได้เสียงบาบครับ
เออ เออ คืออะไรนะครับ
บาบครับ
เบเบอร์ครับคืออะไรอ่ะ
แม่อันนี้ช่วยบอกหนูมันคืออะไร
เป็น Cheer Up Baby ค่ะ
Cheer Up Baby เป็นพวงกุญแจสายรุ้งใช่ไหม
ใช่
อืม
เบบี้
ที่เขาทำเป็นสีรุ้ง
เชียร์
เพราะว่าเดือนนี้มันเป็นเดือน Pride Month
อ๋อเดือน Pride Month เองเดือน Pride Month
เดือน ของเดือนของ แอล จี บี ทีคิว
อื
เดี๋ยว
มปาว่ามันเหมือนในที่มียักษ์กับที่มียักษ์กับตัวเล็กที่ชอบร้องเพลงอ่ะที่มาใส่หัวด้วยอ่ะ ผมยาวๆเล็กๆอ่ะ
เออ
ใช่ไหมจำได้ไหมโทเออโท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 ใช่ใช่เนี่ยเหมือนโทเลยเห็นไหมใช่ไหมเนี่ยเหมือนโทเลย
โธ
เอาต่อไปเลยนะครับเดี๋ยวนี้นะครับเราจะมาแกะทั้งสองอันพร้อมกันเลยนะครับโอ้
อืมอืม
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นกล่องแล้ว สีกล่องสวยเหมือนกันนะ เป็นเหมือนพวงกุญแจเลย พวงกุญแจ Crybaby อะ
ไหนไหน
พวงกุญแจ Crybaby อ่ะกล่องที่หนึ่งมาแล้ว
อ้าวอ้าว ไฮเบบี้
เป็น Crybaby Powerpuff
Crybaby โอ้ Crybaby Powerpuff
แกะอันนี้ออกมาเลยนะ ครับครู
แกะได้เลยแกะได้เลยครับ
บับเบิ้ลครับครูเอาเปล่า
โอ้ Powerpuff Girl แพ่ใครใครชอบ Powerpuff Girl
นะครับเจอ ไฮเบบี้แม่ชอบแม่ชอบ
ใครชอบ Powerpuff Girl แม่ชอบใช่ไหม
แต่แบบว่าเฮ้ยน้องฮารู้อีก
ชอบมาก
อ๋อเหมือนกันเลยเหรอ
แล้ว น้องฮารู้ว่าตัว secret คืออะไร
เหมือนกันเลย พามเหมือนกันเลย ใช่ไหมเหมือนกันเลยเอ้า
อ๋อ
งั้นลุ้นคนละกล่องเลย ลุ้นคนละกล่องเลย
อันนี้ไม่ อันนี้
เอาให้เพื่อนดูก่อนนะครับว่ามีมีมีแบบว่าแบบไหนบ้าง มีสีอะไรบ้างนะครับมีพวงกุญแจอยู่หกแล้วก็มี secret อยู่หนึ่งนะครับอ่าเหมือนกันเลย
secret น้องพรรู้ว่า secret คืออะไรแต่มันคือเจ้าหญิง
อ่า ไอ้งี้เดี๋ยวป๊าเปิดตูดให้แล้วก็หยิบออกมาพร้อมกันโอเคไหม
หยิบการ์ดออกมาดูพร้อมกันมา
อ่า เดี๋ยวป๊าเปิดตูดให้ อ่ะนี่ของน้องพามนะเดี๋ยวก่อนนะอันนี้ของพี่เพร์ลนะครับ
ไม่ได้ไม่อยากได้ secret เลย ไม่อยากได้ secret เลย
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ secret อ่ะ
ถ้าได้ secret ก็ไม่เป็นไร
เรามาลุ้นกันนะครับว่า สองกล่องนี้นะครับ
ไม่เอาได้ ไม่เอาไม่
จะได้เป็นอะไรกันแน่
อยากเอาไม่เอาทั้งอยาก
ไม่เอาไม่เอา secret อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ secret
เพิ่งดูนะครับ
การ์ดอันนี้
อย่าเพิ่งดูการ์ดอย่าเพิ่งดูการ์ดอย่าเพิ่งดูการ์ดก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้เพร์ลกับพามเป็นคนหยิบการ์ดนั่นแหละแต่ว่าป๊าจะเปิดกล่องให้ก่อน เดี๋ยวป๊าคำก่อนโอเคการ์ดการ์ดอยู่ตรงนี้ นี่การ์ดอยู่ตรงไหนการ์ดอยู่ตรงนี้โอเค นะ นะครับอ่าเดี๋ยวป๊านับหนึ่งถึงสามแล้วค่อยดึงโอเคนะครับ พร้อมไหม พี่เพร์ลพร้อมพี่เพร์ลพร้อมไหมครับ น้องพามพร้อมไหมครับ
ผม
พี่เพร์ลพร้อมไหมครับ น้องพามพร้อมไหมครับ
ผม
พร้อมไหมครับ
บอม
เรากำลังจะเอาแล้วนะครับ พร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ หนึ่ง สองพร้อมไหมพร้อมนะ หนึ่งสองสามเปิดเลยครับผมเอ้าอะไรอ่ะพี่เพร์ลสีชมพูน้องพามสีฟ้าโอ้เราได้สีชมพูกับสีฟ้าอย่างนี้นะครับนี่ อย่างนี้นะครับ
แกะตัวเล
เราแกะตัวเลยนะครับเราแกะตัวเลยนะครับ
ย
นะคะใส่ได้ไหม
อ่ะ พี่มาแกะเลยพี่มาแกะเลย
โอ้สีมาก
อ่ะอ่ะพามครับพามพามครับพามเลยครับ
อ่ะ มันมีเอ้
โอ้น่ารักอ่ะ
ย น้ำเหมือนขนมปังเลยอ่ะ
น่ารัก มันเหมือนหมูอุดอุดเลย
อาป้าน้องเหมือนขนมปังเลยอ่ะ
มันเหมือนเรือดำน้ำ
เออเออ
อาป้าน้องเหมือนขนมปังเลยอ่ะ
ใช่
เอา
เลยอ่ะ
เออ
วางซ้อนกันมันจะดูดกันเนาะ
จริงป่ะซ้อนกันยังไง นี่ไงนี่ไง ซ้อนท้าย แว้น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 
เอ๊ะ
ให้เพื่อนดูหน่อยให้เพื่อนดูให้เพื่อนดูก่อนให้เพื่อนดูก่อนให้เพื่อนดูก่อน
เอ้ยเอ้ย มันซ้อนได้
นี่ครับมันซ้อนท้ายกันได้ให้เพื่อนดูก่อนให้เพื่อนดูก่อนครับ
เฮ้ย มันลอยได้
อ่า
มันลอยได้ด้วย
ไปดิ
ป๊าป๊าการนั่นแหละ ป๊าป๊ามันมันเด็กมันเหมือนเรือดำน้ำเลย
เออ โอเค อ่าอ๋อใช่ใช่ใช่อีกอย่างหนึ่งก็เหมือนแปลว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนมันเหมือนผึ้งอ่ะ
ไอ้มันมีตูดด้วย
หูนี่
อ่ะป๊ามันมันเหมือนมีตูดด้วย
แล้วทำหูนี้
ป๊ามันเหมือนมีตูดเลยอ่ะ
ใช่ตอนนี้เราซ้อนนี้อ่ะ
มันมาดูดเฮ้ยมันโดดได้
โอเค นี่จริงด้วยนะครับ
อ้าวแมว
อ่า นี่นะครับเราก็ได้นี้นะคร
แม วัแมวแมวแมว
บ สำหรับวันนี้นะครับเราก็มา unbox กันหมดแล้วนะครับใช่ไหมครับฝากกดติดตามช่อง
ครับ ใช่ค่ะ บ๊ายบายดัมมี่
เพื่อบอกไว้นะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้พวกเราด้วยนะคร
ใช่คัรับ
บ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย